เปลี่ยนคนบ้าง
เปลี่ยนคนนะคะวันนี้
เปลี่ยนคนแล้วฮะ
สวัสดีตัวเด่นของร้าน
มาจากไหนครับเนี่ยอันเนี้ย
จากสงขลานะคะ แล้วก็แกงเหลืองแกงส้มนะคะเอากุ้งหวานเป็นกุ้งทะเลแท้จากเกาะยอเลยค่ะ
อ๋อ นี่ครับมาจากเกาะยอครับเพื่อนสงขลาสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอัปเดตในร้านพี่ญาคนรุมกันล่าสุดครับเป็นไงมั่งไปดูฮะไปดูกันเลยไปเลยไปเลยลุยไปเลยเครื่องแกงปักษ์ใต้นะฮะสูตรตำมือครับเพื่อนๆจากเกาะยอสงขลานะ
ขอบคุณมากเลยค่ะกุ้งแห้งเลยค่ะคุณน้องดูก่อนเลยค่ะเป็นกุ้งจืดนะคะ
อันนี้เขา มาทุกวันนะเพื่อนๆมาที่ร้านพี่ญาได้เลย ข้าวต้มมัด10 บาทเพื่อนๆ
10 บาทค่ะ หวานมันนะคะ
มีไส้อะไรบ้างครับเนี่ย
ไส้กล้วย
กล้วยอย่างเดียวใช่ไหม
ไส้กล้วยค่ะ
นี่ฮะ 10 บาทเพื่อนๆเป็นร้านใหม่ล่าสุดนะ
ไส้กล้วย
นี่ครับ
หนูมาได้เกือบ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ
ทำ รา คาถูกมากเพื่อนๆ10 บาท
ค่ะอร่อยด้วยค่ะหวานมันลองทานไหมคะ
สมัยนี้หายาก ยังไม่ เดี๋ยวซื้อ2 อันกันนะครับเดี๋ยวใส่เป๋าไว้
แก้หิวนะ
<laughs>
แก้หิวนะหิวกินได้นะคะ
ถามคุณพี่ เขาหนึบหวานมัน
ครับ
อันนี้ของเพจอะไร
ฮะ
อันนี้ของ
พริกแกงใต้นะคะ
เทรดเดอร์สายแดกครับ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เพื่อน
โบราณแท้เลยค่ะคนทำอายุ80ค่ะ
ผมทำอายุ80นี่ฮะ
ค่ะแต่แม่ทำ
คนแก่ คุณแม่ทำมาแล้วมาขายนะครับเพื่อน
ค่ะหนูมาขาย
เอาสามมัด
นะอร่อยเลย
10 บาทถูกมาก คนทำอายุ80เพื่อนรสชาติเดี๋ยวไปชิมกันอีกทีนึง มาที่ร้านพี่ญาคนรุมได้เลยนะมาทุกวันไหมครับเนี่ยหรือว่า
ทุกวันค่ะ
มาทุกวันครับผม นี่ ร้านน้ำพริกเพื่อนๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เครื่อง
อันนี้เป็นน้ำพริก
น้ำพริกปักใต้นะ
นะฮะ
น้ำพริกปักใต้จากจังหวัดสงขลานะ
ไม่เคยทานแล้วเนี่ย เปลี่ยนคนบ้าง
เปลี่ยนคนนะคะวันนี้
เปลี่ยนคนแล้วฮะ
สวัสดีนะคะทุกคนฝากร้านด้วยนะคะ
ขายเลยขายเลยี
ม แกงมัสมั่นแกงเขียวหวานแกงกะทิแล้วก็แกงเผ็ดตัวนี้ตัวเด่นของร้าน
นะครับ มาจากไหนครับเนี่ยอันเนี้ย
จากสงขลานะคะ แล้วก็แกงเหลืองแกงส้มนะคะเอาเธอโชว์กุ้งหน่อย
อ๋อ
อันนี้เป็นกุ้งหวานนะคะ
โชว์กุ้ง
เป็นกุ้งหวานเป็นกุ้งทะเลแท้จากเกาะยอเลยค่ะ
นะครับมาจากเกาะยอครับเนี่ยสงขลา
มีเสนอไปหลายตัวหน่อย
อย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้มันน้ำหนักครึ่งกิโล 500 กรัม
ครึ่งกิโล 500 กรัม
190 บาท
190 บาทอ่ะฮะแล้วน้ำพริกครับราคาเท่ากันไหม
อันนี้มันกระปุกละ45 บาทน้ำพริกอะนะคะ
แล้วนู่นก็45เหรอ
45 ทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ 45ทุกอย่างเลย
แกง
เนี่ยเพื่อนๆมีอะไรบ้างนะ
นี่มันเป็นแกงส้มนะคะ
แกงส้ม
แกงส้มใต้นะคะ
แกงส้มใต้อันนี้แกงเผ็ด
ผัดเผ็ดคั่วกลิ้ง
ผัดเผ็ด คั่วกลิ้ง
อาหารป่าได้หมดเลย แกงกะทิ
แกงกะทิน้ำยาอ่ะฮะ
น้ำยา แกงเขียวหวาน
เขียวหวาน
แล้วก็สารมัน
สลัมันเนี่ยฮะน้ำพริกสลัมันก็มีนะ
ทุกอย่าง45หมดเลยค่ะ
อันนี้ทุกอย่าง45หมดเลยนะเพื่อน
อันนี้ก็เป็นกุ้งแห้งนะคะ
เชิญครับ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  เชิญครับเชิญครับ ลูกค้าเข้าตลอดนะเพื่อน
ดูก่อนเลยค่ะคุณลูกค้าดูก่อนเลยค่ะนี่เป็นกุ้งหวานนะคะเป็นกุ้งทะเลเกาะยอเลยค่ะ
สูตรเด็ดของเราคืออะไรครับที่ว่าคนติดใจเพราะอะไรครับเพราะว่าตำมือหรือว่ายังไงอะไรยังไงสูตรตำมือนะฮะ
มันสูตรตำมือด้วยค่ะแล้วก็กุ้งมันเป็นกุ้งทะเลแท้จากทะเลเกาะยอค่ะ
กุ้งทะเลแท้ อ๋อเนี่ยเพื่อนเป็นสูตรตำมือนะ
อันนี้คือมันเด็ด ของทางร้านมันเป็น
เป็นวิสาหกิจชุมชนทำใช่ไหมเพื่อชาวบ้านทำช่วยกันทำใช่ไหมอ๋อ
กี่กิโลไหมคะ กี่กิโลนะคะ
นี่ครับเพื่อน
อันนี้น้ำหนัก400 กรัมค่ะอันนี้มันครึ่งกิโล500 กรัมค่ะ
อ๋อชั่งน้ำหนักมาครับกล่องเล็กก็มีว่าง่ายกล่องย่อมหน่อย นี่คุณพี่นี่ก็
มาเลยจ้าเครื่องแกงใต้นะคะ
สนใจเพื่อนๆลองมาได้ฮะเนี่ย
นะคะ
เครื่องแกงปักษ์ใต้นะฮะสูตรตำมือครับเพื่อนๆจากเกาะยอสงขลานะ
ขอบคุณมากเลยค่ะกุ้งแห้งเลยค่ะคุณน้องดูก่อนเลยค่ะเป็นกุ้งจืดนะคะ
อันนี้เขา มาทุกวันนะเพื่อนๆมาที่ร้านพี่ญาได้เลย
มีกุ้งจืดนี่เป็นกุ้งหวานนะคะกุ้งทะเล
แล้วมีเพจร้านมีอะไรด้วยป่ะครับหรือว่ายังทำอยู่
ยังไม่ได้ทำเผ็ดค่ะ
อ๋อไม่ทำเพจนะเผื่อคนจะติดตามซื้อไปในออนไลน์ไง
อันนี้น้องมันเป็นกุ้งจืด
นะ
ไม่ใส่สีนะคะ
กุ้งแห้งจืด
มันเป็นสีจากธรรมชาติของกุ้งเลยนะคะ
นะเพื่อนสนใจลองแวะมาชิมได้ครับเพื่อนๆ
ค่ะกินเล่นได้เอาไปทำยำได้จากคุณน้อง
นี่ครับ
จ้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
300 400 450จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะค
ะ
ขอบคุณครับ
ะ